สวัสดีครับ ฟ้าใสๆและกลิ่นไอของทะเล คงจะเป็นจุดหมายการท่องเที่ยวของใครหลายคนเลยใช่ไหมครับ แต่ถ้าใครไม่รู้ว่าจะไปที่ไหน วันนี้นะครับพอร์ชมีสถานที่พิเศษที่หนึ่งจะแนะนำครับ นี่เลยครับเกาะพะยาม ความบริสุทธิ์งดงามของที่นี่ได้รับการขนานนามว่าเป็นมาลดีฟของเมืองไทยเลยแหละครับ ใครที่ชอบหาดทรายสวยๆแนะให้ไปที่อ่าวเขาควายครับ เพราะที่นี่นะครับมีทรายขาวและสวยที่สุด อ่าวใหญ่เป็นอีกหาดหนึ่งซึ่งมีความงามไม่แพ้กัน ตัวหาดมีความยาวที่สุดของเกาะ และถูกแบ่งออกเป็น 2 ส่วนด้วยลำคลองเล็กๆสำหรับอ่าวกวางปีเป็นชายหาดเล็กๆทำให้เหมาะแก่การว่ายน้ำและดูปะการังอย่างยิ่งครับ การเดินทางสามารถลงเรือได้ที่ท่าเทียบเรือถนนสะพานปลา ใช้เวลานั่งเรือประมาณ 2 ชั่วโมงครับ เที่ยวทะเลกันไปแล้วนะครับ สัปดาห์หน้าพอร์ชจะพาทุกคนไปท่องเที่ยวเชิงนิเวศ แต่ว่าจะไปที่ไหน ต้องติดตามครับ สนับสนุนโดยการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยครับ